สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับบิ๊กเปานะครับตัวนี้เป็นรสใหม่นะครับพิซซ่าไก่ชีสเขาเขียนนะครับว่าต้องลองโอเคครับในเมื่อคุณเขียนว่าต้องลองเราก็จะมาลองชิมนะครับว่ามันอร่อยหรือเปล่าก็อ่านส่วนประกอบก่อนกินนะครับก็เขียนว่าแป้งซาลาเปา 60% ผักนะครับวงเล็บมะเขือเทศกระเทียมหอมใหญ่แครอทพริกหวานนะครับแล้วก็ออริกาโน่ 9.5% เนื้อไก่ 7.1% ซอสปรุงรสนะครับจะเป็นซอสพิซซ่ากับซอสมะเขือเทศรวมกัน 6.9% เนยแข็งมอสซาเรลล่านะครับ 6.6% โปรตีน 3% ถั่วเหลืองด้วยนะ 3% แล้วก็เครื่องปรุงนะครับเป็นพวกเกลือน้ำตาลน้ำส้มสายชูอีก 2.3% ไก่ 1สับปะรดนะครับสับปะรด 1.8% แล้วก็น้ำมันปาล์ม 1% โอเคครับก็ส่วนประกอบรวมๆก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แกะมาชิมดูครับ เฮ้ยกลิ่นหอมนะ กลิ่นเหมือนกับถ้าเกิดแกะออกมานะครับไข่ ประมาณเหมือนกับแป้งพิซซ่า กินแบบเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับก็ออกมาเป็นสีสันอย่างนี้นะครับออกสีส้มนิดนึงก็ถือว่าสวยดีนะครับโอเคคราวนี้เราก็มากัดชิมรสชาติกันดีกว่าเอ้ยดีนะเขาไม่ใส่ไอ้อะไรครับ ไอ้นั่นน่ะกระดาษข้างล่างด้วยไม่ต้องเสียเวลาแกะด้วยนะโอเคก็ถือว่าทำได้ดีโอเคครับมาชิมรสชาติกันเลย อร่อยครับอย่างแรกก็คือ เมื่อเรากัดนะครับในเรื่องของแป้งเนี่ยโอเคต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ต่างจากบิ๊กเปาแบบทั่วไปมากนะครับก็คือแป้งของบิ๊กเปาก็จะมีความนิ่มอยู่แล้วแต่นะครับเวลาเรากัดเข้าไปเจอซอสเนี่ยคือเราอ่านส่วนประกอบมันนึกว่ามันจะใส่ไส้ให้เรานิดเดียวนะครับแต่ว่าพอพี่เอ็นกัดไปเนี่ยแล้วก็โชว์ให้ดูไส้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยมันเยอะเว้ย และที่สำคัญนะครับไอ้รสชาติของอันเนี้ย มันเหมือนกับรสชาติที่เรากินพวกพิซซ่าเลยอ่ะก็คือว่ามันจะมีนะครับรสของซอสพิซซ่าออกมานะครับแล้วก็รสซอสมะเขือเทศแล้วก็จะมีรสเครื่องเทศออกมาแบบไม่กักอ่ะแบบถือว่าทำได้ดีอ่ะคือครบเครื่องอ่ะถ้าเกิดซอสเนี่ยเหมือนพิซซ่าเดียเลยก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับเพียงแต่ว่าเนื้อไก่อาจจะน้อยไปนิดนึงถ้าเกิดมีเนื้อไก่เพิ่มขึ้นมานิดนึงก็ดีหรือว่าเป็นเนื้อหมูก็ดีนะครับเพราะเวลาเรากัดไปเนี่ยรสชาติซอสออกมาก็จริงแต่ว่าไอ้ส่วนที่มันเป็นพวกเนื้อสัตว์พวก เนื้อถ้าเกิดได้ไก่หรือหมูอะไรขึ้นมาเงี้ยก็จะดีนะครับเอ้ยไม่ได้ดิอันนี้เป็นพิซซ่าไก่ก็ต้องเป็นเนื้อไก่มากกว่านี้ก็ดีก็แต่ว่าถือว่าทำได้ดีนะครับกัดไปแล้วได้รสชาติแบบซอสเต็มๆเลยขาดแต่ว่าเนื้อไก่นิดนึงเท่านั้นเองครับ ส่วนเรื่องกินเนี่ย ก็คือถ้าเกิดแกะออกมาเนี่ยมันจะได้กลิ่นแบบเหมือนที่พี่อันบอกกับพิซซ่ามาแต่ว่า พอเวลาดมใกล้ๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วอ่ะ สงสัยมันเป็นกลิ่นจากที่เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆนะครับโอเคก็ถือว่าทำได้ดีนะครับกับตัวนี้นะครับกับพิซซ่าไก่ชีสนะครับซาลาเปานะครับก็โอเคครับถือว่าอร่อยใช้ได้ให้ผ่านอยู่ครับโอเคครับแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม